สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับครับ ตอนนี้ทีมงานช่าง ขัดกำลังเร่งมือกันอย่างขนาดเลยครับ เพราะว่าเทพื้นเรียบร้อยแล้ว นะครับ เหลือแต่แต่ขัดครับ ทีมงานขัดก็มาจากไกลอยู่ครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ขัดมันเลยพี่น้องนะฮะมีเครื่องขัดแบบขัดมัน มีทั้งเครื่องขัดหยาบด้วย โอ้เรียกว่านายช่างผู้ชำนาญการเลยแหละพี่น้อง อ่าฮะไม่ต้องปูกระเบื้องให้เสียเวลา ขัดมัน ก็สามารถ อำนวยการได้นะครับ แบบ โอ้โห มามาลงหินอ่อนหมดแหละพี่น้องเลย นะฮะนี่คือช่างจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทีมช่างขัด นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นว่าขัดขัดหยาบ อันนี้คือขัดละเอียดแบบเรียบเลยครับนะ อันนี้ทีมช่างนะฮะ ขัด ความ ละเอียด อ่าตอนนี้ก็เรียกว่า แป๊บเดียวครับ เทพื้นเรียบร้อย รวมเป็นหกสิบเอ็ดคิว โอ้ อ่าอันนี้เป็นทีมช่างจากนครราชสีมา อ่า เป็นซอยกัน กุลีกุจอครับเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทีมขัดก็บอกว่าน่าจะไม่เกินสองทุ่ม ถ้าสองทุ่มกับสองทุ่มนิดๆน่าจะขัดเสร็จ ทีมขัดครับ โอ้สุดยอดสุดยอดเหลือนิดนึงครับเหลืออีกขั้นเดียว อ่าก็จะเสร็จสมบูรณ์ครับพื้นที่ เรียกว่าหกสิบเอ็ดคิวเลยพี่น้อง นะครับรองรับสถานที่บ้านพักรัตนศิลป์เพื่อการฝึกซ้อมใหญ่ นะเวทีการแสดงเข้ากับ ทีมสีกับท่ากันอยู่ครับขมักเขม้น อ๋อน้องนัทมีเรีย <laughs> เป็น ทีมสีครับ เอ่อพร้อมทั้ง นะครับ แฟนโชเฟอร์ของเรา เอ่อเมียโซเฟอร์กับเฮ็ดท่าสีใดพี่น้องนางลาน นางล้านเวที นะฮะความพร้อม ของเวทีการแสดงนะครับมืออื่นก็จะเป็นทีมฉากครับเขามานะครับทีมฉาก ทีมทีจีออกแบบฉากการแสดง นายช่าง นะฮะ เป็นที่เดินทาง มาเบิง ออกแบบฉากการแสดงให้มืออื่นพี่น้อง นะครับอีกรูปแบบหนึ่งของรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ต้อนรับ ผลงานฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะฮะต้อนรับผลงานที่จะถึงนี้ โอ้ผู้ควบคุมงานนำโดย ช่างหมีนายช่างใหญ่ เออคุณครับทีมสีเฮากำลังกุลีกุจอซอยกัน ข้างบนสุดแม่นทีม โอ้ ตอนบ่ายแดดจักน้อยเด้อนะฮะ อันนี้คือรูปแบบโครงสร้าง โครงสร้างพื้นฐาน อันนี้ฉากชุดเก่าครับพี่น้องนะฮะ ฉากชุดเก่า โอ้ นะฮะ แต่ฉากก็เรียกว่าซ้ำมาเป็นขั้นรถแล้วพี่น้องเอ้ย ของหมักใหญ่มาเริ่มเทิมเลย อันนี้ฉากปีที่แล้วนะครับ ส่วนเวทีการแสดงของเรา ลำโพงเขาก็สิได้ปรับเปลี่ยนอดอกลำโพงใหม่เนาะพี่น้อง อันนี้คือเวทีการแสดงครับ ที่รอการลงสีใหม่นะครับ แป้นปูกับสีท่าสีใหม่พี่น้องเล็กนางลานมันนี่ก็สิได้ท่าสีโครงสร้างใหม่ประกอบกับโดมใหม่ ด้านหน้ามุมตรงนี้ก็จะเป็นการขยับขยายนะครับ เนื้อที่มันกว้างขวางขึ้น พอตอนนี้เวทีครับ อันนี้มันอยู่ในเขตจำกัดระหว่าง เวลาฝนสาดเวลาแดดตอนเช้ามันก็ติซ่องมาได้มันฮ้อนครับพี่น้องเนาะเราก็จะทำการต่อโดม โดมโครงสร้างใหญ่นะครับ ยื่นออกมาอีกนะฮะเนื้อที่ตรงนี้ประมาณสิบเมตร พอดีครับรองรับนะฮะช่างเขาบอกว่าภายในระยะเวลาสองเดือนนี้จะให้จบครับ โครงสร้างใหญ่ครับ ประกอบกับโดมนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นโครงสร้างใหญ่ที่รัตนศิลป์ที่รองรับนะครับ โครงงานการฝึกซ้อมของเขาก็สิได้บ่มีอุปสรรคบ่มีปัญหาด้านแสงแดดและก็สายฝนพร้อมอ่าต้อนรับพี่น้องฤดูกาลหน้าแน่นอนนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อทีมงานการสร้างสรรค์ของรัตนศิลป์ตาไทยราษฎร์เราไม่หยุดนิ่งครับ เราพัฒนาอยู่เรื่อยครับ เพื่ออยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะครับต้อนรับพี่น้องฤดูกาลหน้าแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเดี๋ยวจะดูความคืบหน้าการก่อสร้างโครงสร้างรัตนศิลป์ตาไทยราษฎร์ว่าดูมองนี้เขาสิเดก็ยังขึ้นแน่อาคารนี้นะครับ เราจะได้กั้นห้องกั้นอย่างเป็นมองอันนี้อาจจะเป็นลานฝึกซ้อมทางอาจารย์นักดนตรีนะครับแต่จีเพิ่นฮ้อนแห้งอยู่ในห้องจำกัดเป็นไม้ขีดไฟว่านี่จะยื่นออกมานะครับ เพื่อที่จะรองรับทางอาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องติดตามครับ ขอบคุณมากๆครับผม